4 โรคเสี่ยงจากชานมไข่มุกกินมากไปอาจป่วยได้ไม่รู้ตัวนะคะ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าชานมไข่มุกเป็นเครื่องดื่มยอดฮิตในปัจจุบัน แล้วคุณรู้ไหมคะว่าการดื่มมากเกินไปส่งผลเสียต่อสุขภาพอย่างไรบ้าง 1. เสี่ยงเป็นโรคอ้วน เนื่องจากชานมไข่มุกมีส่วนผสมของครีมเทียม และครีมเทียมมีส่วนผสมของไขมันทรานส์ซึ่งจะมีส่วนในการเพิ่มไขมันเลวและลดไขมันดี จึงเสี่ยงทำให้คุณกลายเป็นโรคอ้วนได้ค่ะ 2. เสี่ยงเป็นโรคเบาหวาน เนื่องจากชานมไข่มุก 1 แก้ว มีปริมาณน้ำตาลสูงถึง 6-9 ช้อนชา หากทานปริมาณมากเกินไปอาจเสี่ยงทำให้คุณกลายเป็นโรคเบาหวานได้ค่ะ 3. โรคหัวใจและระบบหลอดเลือด เนื่องจากชานมไข่มุกนั้นมีปริมาณไขมันและคอเลสเตอรอลที่สูงมาก หากทานมากเกินไปอาจจะทำให้ไขมันเหล่านั้นมาเกาะตามผนังหลอดเลือด อาจจะเสี่ยงให้คุณกลายเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบตามมาได้นะคะ และ 4. เสี่ยงท้องผูก เนื่องจากไข่มุกส่วนมากนั้นทำมาจากมันสำปะหลัง และใครที่ชอบเคี้ยวไข่มุกไม่ละเอียด ร่วมกับไม่ทานผักผลไม้ร่วมด้วย อาจจะทำให้คุณเสี่ยงท้องผูกได้ง่ายขึ้นนะคะ ซึ่งการแพทย์จีนจะมองว่ารสหวานและนมที่ได้จากชานมนั้น หากทานเป็นประจำจะทำให้เกิดความชื้นสะสม อุดกั้นการไหลเวียนของเลือดและลมปราณทำให้เกิดภาวะเลือดคั่งตามมาได้ ซึ่งภาวะเลือดคั่งที่เกิดขึ้นนั้นอาจจะอุดตันเส้นเลือดทำให้เสี่ยงเป็นโรคเกี่ยวกับระบบหลอดเลือดได้ค่ะ การแพทย์จีนและสมุนไพรจีน จึงมุ่งเน้นในการขจัดพิษชื้น ส่งเสริมการไหลเวียนของเลือดและลมปราณขจัดภาวะเลือดคั่ง และยังมีส่วนช่วยในการลดไขมันเลวเพิ่มไขมันดี จึงมีส่วนช่วยในการลดความเสี่ยงของโรคเกี่ยวกับระบบหลอดเลือดลงไปได้ด้วยค่ะ ทุกปัญหาสุขภาพการแพทย์จีนมีทางช่วย เอินเวย์มีทางออก หากมีปัญหาสุขภาพหรือสนใจวิธีการดูแลสุขภาพตามทัศนะการแพทย์จีน ปรึกษากับแพทย์จีนของเอินเวย์ได้เลยค่ะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดสาระดีๆ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อแบ่งปันข้อมูลดีๆให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ